ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะบรรยากาศดีค่ะวันนี้ค่ะ อากาศฝนตกบ้านของคุณแม่ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ ตกดีอยู่ค่ะ ตกไม่ลมค่ะ มันร้อนมานานแล้วค่ะ อากาศเริ่มดีแล้วค่ะฝนตกมาแล้วค่ะ ดีใจด้วยที่ฝนตกมาแล้ว จ้ะคุณแม่มีของสวยงามฝากแต่เช้าค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ เขาเรียกว่าลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ เป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าสามตะกอ 1,500 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะอยากราบรื่นไหลลื่นค่ะ ใส่ผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ เอาไปตัดชุดเดทชุดแสกก็สวยนะคะ หรือจะไปนุ่งเลยก็งามค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ลายช่องทางน้ำไหลนะคะ นี่อากาศแสง นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นผ้าลายช่องทางน้ำไหลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ เป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะอยากราบรื่นไหลลื่นชีวิตมันไม่รื่นไม่ไหลค่ะ เอาผ้าช่องทางน้ำไหลไปใส่นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,000 ค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลค่ะ ค่ะมันเป็นช่องทางนะผ้าพวกนี้ค่ะ เป็นผ้าหลุดนะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้เลือกเหมือนกันนะคะ ค่ะดูค่ะผืนนี้ก็เป็นลายเล็กๆค่ะ สีอิฐสีส้มรหัส9นะคะ ค่ะเป็นสีอิฐนะคะ ลายเล็กๆค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมานะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็สวยเหมาะสมนะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผ้าไหมนะคะ ถ้าไม่มีผ้า ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าไหมมันแพงค่ะ ค่ะไหมแพงแล้วก็เขาจะ คนขายเขาก็จะตามลำดับขึ้นตามไหมนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นสีอิฐนะคะ ค่ะลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ช้างฝูงนี้จะช่วยเรียกเพื่อนเข้าบ้านหลายหลายตัวค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ก็ลายช่องทางน้ำไหลค่ะ รหัส8นะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนท่านโทรทักค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ รหัส8นะคะ ค่ะ สีสวยสดใสโดดเด่นมากค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ลายช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ ชีวิตไม่ราบรื่นค่ะ อยากไหลลื่นราบรื่นเอาผ้าช่องทางน้ำไหลไปใส่นะคะ ค่ะ ให้มันลื่นราบรื่นลื่นไหลไหลลื่นราบรื่นค่ะ 1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,500 บาทนะคะ ผ้าพวกนี้คุณแม่ไม่ได้ไปเลือกหรอกค่ะ มีแต่เขาส่งมาให้เพราะว่ามีผ้าหลุดจำนำ ค่ะ คุณแม่ก็ตอบรับเขาก็ส่งมาให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นลายแตกเป่างับนะคะ มันจะปนกันมานะคะ ค่ะ ราคา 1,500 บาทค่ะ ค่ะผ้าหลุดจำนำจะอยู่ในราคานี้แหละค่ะ 1,400 1,500แล้วแต่เป็นรอบนะคะรอบนี้ 1,500นะคะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ 1,500 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ 1,500 บาทค่ะค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะลายเต่างับค่ะ 1,500 บาทค่ะ นี่ก็รหัส6นะคะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลเหมือนกันค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นลายนาคน้อยนั่นแหละเขามาซอยเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,000 ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายนาคน้อยเข้ามาซอยขั้นเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะแล้วก็รหัส5นะคะช่องทางน้ำไหลนะคะค่ะท่านชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะความยาวก็มาตรฐานของผืนผ้านั่นแหละค่ะยาว2กว้าง1ค่ะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ ค่ะมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์คุณแม่ลักษณ์นะคะขายผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะ ส่วนมากกลุ่มทอพวกนี้จะนานๆจะมีเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะใส่สวยโดดเด่นมากค่ะ เขาจะส่งมาให้คุณแม่เลยนะคะไม่ได้เลือกนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ มีกี่พื้นกี่ผืนเขาจะส่งมาให้ค่ะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะก็ออกไปแบบอีกโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะรหัส3ค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะเป็นรวงข้าวค่ะมาซอยเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะแปลกๆนะคะสวยค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายรวงข้าวค่ะ พุ่มๆสวยนะแปลกๆนะคะใส่โดดเด่นมากเลยค่ะ ค่ะเวลาใส่กับเสื้อขาวนี่โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะราคา 1,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ เขาก็ทอแปลกๆนะคะคุณแม่ก็ดูตามภาพนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,500 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักมาได้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะลายช่องทางน้ำไหลนะคะ
บ้านเซิงบ้านสุขสาน บ้านหนองเรือที่เคารพ ทุกท่าน
ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ
ครับสำหรับเช้านี้ก็
1,500 บาทค่ะ
อังคารที่ 7 เดือนพฤษภาคม 2567 แรม 14 ค่ำ
ค่ะนี่ก็ราคา1,500นะคะ เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ
เช้านี้ทางศูนย์ประชาสัมพันธ์บ้านเสริมก็มีเรื่อง
ค่ะเป็นสีค่ะสีกะปินะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าคุณแม่ถ่ายคลิปตอนเช้าๆหน่อยก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ
นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ ได้รับทราบ
เพราะผู้ใหญ่บ้านท่านประกาศใส่เสียงตามสายค่ะ
ครับก็สืบเนื่องจากนี้นะครับทาง
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ
รพ.สต.ตำบลบ้านพระเอิงนะครับโดยทางคุณหมอวิศนุลักษณ์ สีทองนะครับ
ค่ะเป็นสีกะปินะคะ
ได้นัดหมาย ทางผู้นำอสม.ทุกท่านนะครับได้เข้าร่วม ประชุมณที่วัดจำปาบ้านพระเอิงนะครับ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่1,500 บาทนะคะ
ชี้แจงพบปะ
ค่ะผ้าสามตะกอค่ะสวยงามมากโดดเด่นมากค่ะ
แนวทางการดูแลป้องกัน การกำจัดนะครับเรื่อง แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายลูกน้ำยุงลายต่างๆ โดยจะมีเจ้าหน้าที่
ค่ะนี่ก็เป็นสีค่ะออกโทนสีน้ำตาลทองนะคะ
เข้าร่วมประชุมประชาคม
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
ฉะนั้น โดยองค์กร
1,500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ
แจ้งไปยังพี่น้อง ในชุมชนของเรานะครับ
ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ
ก็จะมีการร่วมประชุมประชาคม
1,500 บาทค่ะ
ร่วมกันทั้ง3หมู่ โดยเฉพาะทางผู้นำทางอสม.
ค่ะลายนี้เป็นลายนพเก้าค่ะ
นะครับ วันนี้นัดหมายกันที่วัดจำปาบ้านเสริงนะครับ ส่วนหมู่ 5ของเรานะครับวันนี้ ก็ จะมีการประชุม ประชาคมในส่วน เรื่อง เงินสะสมจ่ายขาดขององค์การบริหารส่วน
ค่ะเป็น
นะครับ
ลายนพเก้านะคะ เป็นน้ำตาลเข้มค่ะ
มีประชาคม
น้ำตาล สีทองเป็นสีเหลืองทองเป็นมัดหมี่นะคะ
เพื่อนำเสนอทางองค์การบริหาร
ค่ะใส่ออกงานขาวดำก็ได้ค่ะผืนนี้ค่ะ
ในการจัดการบริหาร
ค่ะราคาอยู่ที่
เงินสะสมจ่ายขาดของหมู่ 5บ้านเสริงนะครับ
ค่ะอยู่ที่ 1,000 ค่ะ1,500 บาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ
เรียนเชิญพี่น้องนะครับหมู่ 5 บ้านเสริงของเรานั้นได้เข้าร่วมประชุมด้วย ที่วัดจำปาบ้านเสริง
ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
ก็จะได้ประชุมโครงการ ร่วมกับ ทาง